วันนี้เราจะมาตำส้มตำมะแตงนะครับ อันดับแรกก็ตำพริกกระเทียมลงไป โขลกกันให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงก็จะมีมะเขือเทศ มะนาว
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องปรุงเหรอ
ใส่ลงไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องบีบเยอะนะครับ เพราะมันจะเปรี้ยวมากเลย
ตำแตงต้องมีรสเปรี้ยวนำค่ะ วันนี้ปลาร้าไม่มีนะคะ ก็เลยต้องใส่กะปิแทน อร่อยเหมือนกันค่ะ
เราจะใส่กะปิ
สูตรสำหรับคนที่ไม่กินปลาร้านะคะ
แทนปลาร้านะครับ เนื่องจากเราไม่มีปลาร้า โห กลิ่นฉุนมากเลยฮะ เราก็จะโขลกเข้ากัน ให้เป็นน้ำก่อนนะครับ เราถึงจะใส่แตงลงไปตามท้าย
ผงนัว
ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึง
น้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ
ใส่น้ำปลาลงไป นิดนึง จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่แตงลงไปนะครับ แตงวันนี้เราใส่แค่ลูกเดียวนะฮะ ทำแต่พอกินนะ เราก็โขลกให้เข้ากัน
ชิมไหมคะ
ไม่ชิม
ชิมชิม
อร่อยแล้วครับ
ชิมหน่อยเผื่อมันไม่เค็ม
นี่แหละ ได้ละ เค็มละ
รู้ได้ไง
เค็มกะปิละ
อ่ะชิม
เราก็จะมาชิมนะครับ
น้ำปลานิดหน่อย กะปิเราออกหวาน
ใส่น้ำปลานิดหน่อย ไม่เปรี้ยว
แค่นี้แหละ เอาเปรี้ยวอยู่รอมะนาวมา
บอกพอละ ชิมรสชาติดูนะครับ ถ้าไม่อร่อยก็ปรุงใหม่ ง่ายมาก แค่นี้นะเป็นอันเสร็จแล้วก็เทใส่ จานเดิมนะครับ
ไม่ค่ะจานใหม่ค่ะ จานเดิมจะไปใส่สลัดค่ะ เสร็จค่ะยกไปเสิร์ฟได้ค่ะ
เรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ อร่อยมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ